สวัสดีทุกคนวันนี้ป้าโอ๊ตพาน้องบักกี้มาให้ทุกคนดูเพลินๆนะคะ จะบอกว่าพาน้องบักกี้มาทักทาย ก็ไม่ค่อยจะเหมาะเท่าไหร่เพราะบักกี้เขาไม่รู้เรื่องอะไรกับป้าโอ๊ตด้วยนะคะ ตั้งแต่เรากลับจากบ้านแม่มิสเตอร์ ตอน Thanksgiving นะคะ น้องบักกี้ทำบ้านพังค่ะ ใครที่ไม่ได้ดูว่าบ้านก่อนหน้านี้เป็นยังไง เข้าไปดูในวิดีโอเก่านะคะว่าจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะคะมิสเตอร์ก็ได้ปรับบ้านใหม่ให้น้องบักกี้นะคะ อย่างที่เห็นนี่ล่ะ จริงๆแล้วเนี่ย มิสเตอร์เขาปรับให้ก่อนที่เราจะไปบ้านแม่มิสเตอร์นะ แต่ว่ายังไม่ดีเท่าไหร่ เพราะพอกลับมาเนี่ย สภาพ ก็พังนะคะ เพราะน้องบักกี้เราโตเร็วมากนะคะ พลังเยอะนะคะ ดันมุมดัน ไม้พังหมด ก็เลยปรับใหม่นะคะ บนนี้เนี่ย เราเพิ่งจะเอาถาดสีดำเนี่ยที่ใส่น้ำเนี่ยมาใส่ ก่อนหน้านี้โบ๊ทเอาจานเซรามิกนะคะ ใส่อาหารเอาไว้ให้บนนี้ด้วย เขามีจานอาหารอีกใบหนึ่งอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วโบ๊ทเปลี่ยนใจเพราะว่า อาหารอยู่ตรงไฟแห้งเร็ว ตัวผักที่โบ๊ทให้เขากินผักเคลนะคะ มิสเตอร์เขาก็เลยปรับปรุงใหม่แล้วก็พยายามจะเอาน้ำใส่ในจานอาหาร ปรากฏว่าจานอาหารมันเป็นแบบแบนๆน้ำมันก็ไหลออกหมดไง โบ๊ทก็เลยเอาจานพลาสติกอันนี้นะคะมาใส่ เราจะให้น้องเนี่ย แช่น้ำอยู่แล้วทุกวันเสาร์หรือไม่ก็อาทิตย์นะคะ ทุกสัปดาห์เลย แล้วน้องก็จะปล่อยปุ๋ง น้องก็จะอื้อออกมานะคะ แต่วันนี้เนี่ยโบ๊ทเอาน้องเขามาเล่นเล็กน้อยนะคะ สังเกตดูว่าตัวน้องนี่เต็มชามเลยนะคะ น้องก็แช่อยู่สักพักใหญ่ๆเลยแหละ เขาก็เดินออกมา รถเนี่ยนะ มันเป็นของเล่น ของเล่นของมนุษย์ มิสเตอร์เขาก็แต่งให้ดูสวยๆงามๆ แล้วโบ๊ทไม่เห็นหรอก น้องเขาดุนรถยังไงไม่รู้มันหล่นลงไปข้างล่างนะคะ มิสเตอร์เขาเรียกมาดูตอนที่รถมันหงายท้องแล้วนะ มีทั้งรถมีทั้งไดโนเสาร์เลยนะคะ บรรยากาศบ้านของน้องบักกี้ตอนนี้โป๊ชอบนะ มิสเตอร์เขาก็เอากาวนะคะ แปะต้นไม้ให้เป็นรั้ว ต้นไม้ตรงนั้นเนี่ย ถ้าใครได้ดูบ้านหลังเก่า หรือถ้ายังไม่ได้ดูก็กลับไปดูนะคะ ต้นไม้มันจะเป็น ตัวที่เสียบอยู่กับหินนะคะ ต้นไม้ปลอมหินปลอม แล้วมิสเตอร์เขาก็เอามาตัดเป็นกิ่งๆ แล้วก็เอาแปะไว้เป็นกำแพงแบบนี้นะคะ ชอบมากๆเลย โป๊ก็เสียวน้องจะหล่นหงายท้อง แต่เขาก็เดินลงมาตรงทางโดยดีนะคะ โตขึ้นแล้ว โตขึ้นแล้วรู้จัก ระวัดระวังมากขึ้น ตอนเด็กนี่เดินตก หงายท้องสามครั้ง โบ๊ทต้องให้มิสเตอร์เขาทำบ้านใหม่เพื่อป้องกันนี่แหละ แล้วก็ต้องมีปรับอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าน้องโตขึ้น ดูซิว่าน้องจะทำอะไรโป๊ดเอา ช้อนมาตักน้ำออก เพราะว่าพอเอาน้องลงไปเนี่ย น้ำปริ่มขึ้นมา จะล้นออกมาด้านนอก เดี๋ยวบ้านน้องก็แฉะอีกนะคะ ตรงนี้โป๊ดตั้งกล้องเอาไว้นะ นานมากกว่าน้องจะเดินลงมานะคะ น้องเดินช้าน้องไม่ได้เดินเร็วอย่างที่คุณเห็นนะ อันนี้โป๊ดปรับสปีดให้เร็วขึ้นนะคะ อาหารน้องกินหมดแล้วโป๊ดเติมผักให้เขานิดหน่อยนั่นคือผักเคลนะคะโป๊ดเคยทำวิดีโอเล่าเอาไว้ว่าโป๊ดไม่เคยกินผักเคลเลยไม่รู้จักด้วย มากินตอนที่เลี้ยงน้องบักกี้นี่แหละ น้องบักกี้กินโป๊ดก็กินกับเขาไปด้วยนะคะ งำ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 อายอยอายอย ปกติเนี่ยเป็นวัน เสาร์อาทิตย์ พีเตอร์เขาจะเป็นคนดูแลน้องนะคะ ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ที่ไปทำงานโอ๊ตก็ดูแลนะคะผมเป็นคนดูแล ตอนนี้จบแล้วไปละบ๊ายบาย